สวัสดีครับสวัสดีครับสมาชิกทุกๆท่านครับ ยินดีต้อนรับทุกๆท่านเข้าสู่ช่อง vip tammada นะครับ ช่อง vip tammada ก็จะมานำเสนอลาว VIP นะครับ ลาว VIP ของวันที่ 10 นะครับ มีนาคม 2566 นะครับ วันนี้ก็เป็นวันศุกร์นะครับ สีฟ้าสีฟ้านะครับนำโชคให้ทุกๆท่านนะครับ ช่อง vip tammada ก็จะมานำเสนอให้ท่านผู้ชมได้รับชมลุ้นลมเพื่อความบันเทิงนะครับ ทุกวันทุกวันนะครับก็ขอขอบพระคุณเป็นอย่างสูงนะครับเมื่อวานนี้หลุดอีกแล้วนะ หลุดบ่อยจังเลย ให้ระมัดระวังด้วยนะครับ เน้นที่ลุ้นลมเพื่อความบันเทิงเท่านั้นนะ ขอขอบพระคุณสมาชิกทุกๆท่านนะครับ วันนี้คงไม่หลุดนะ ประมาณนี้ คงมีอะไรสักอย่างแน่ๆเลย ประมาณนี้ <laughs> ถึงได้หลุดบ่อย ครับ ไม่ใช่ให้ไม่แม่นนะ ให้แม่นอยู่ แต่มันออกผิด มันออกไม่ตรงกับที่ให้เอง <laughs> ก็ขออภัยด้วยนะครับวันนี้คงเดินดีละประมาณนี้นะครับ ขอบพระคุณมากๆนะครับลุ้นลมไปก่อนก็ได้นะ วันนี้นะ หรือไม่ก็ชอบก็ว่ากันมานะครับ ประมาณนี้ ขอบพระคุณมากๆนะครับ ที่เข้ามาชมทุกคลิปทุกคลิปเลย แล้วก็กดถูกใจกดติดตามให้ ใครที่ยังไม่กดติดตามก็กดฝากกดติดตามด้วยนะครับ ใครที่กดติดตามแล้วก็กดถูกใจ กดไลค์กดแชร์ กดนิ้วชี้ขึ้นนะ ทุกคลิปทุกคลิปนะครับ <laughs> เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่อง VIP tammada นะครับ อย่ากดนิ้วชี้ลงนะ <laughs> ห้ามกดเด็ดขาดนะครับ ประมาณนี้นะครับ ขอบพระคุณมากๆ ขอให้ทุกท่านโชคดีโชคดีนะแล้วก็มาเริ่มกันเลยวันนี้วันศุกร์วันสุดท้ายของสัปดาห์แล้ว ประมาณนี้นะครับ ชมกันเลยนะ ชื่อลาว VIP เด่น 3 4 5 นะครับ เน้นที่ 4 นะตัวรองคือ 3 นะครับ 4 6 6 4 4 7 7 4 4 8 8 4 4 9 9 4 4 0 0 4 ส่วน 3 ก็ 3 6 6 3 3 7 7 3 3 8 8 3 3 9 9 3 3 0 0 3 นะครับ ตัวรองคือ 5 นะ ถ้าวันไหนเลขเดิมไม่ดีนะ ตัวรองมันจะชอบมานะ ให้สังเกตดู แล้ววันไหนล่ะ เราจะรู้ได้ไงว่ามันเดินดีหรือไม่ดีใช่ไหม ครับ ฟันธงที่ 4 นะ รอง 3 นะ วิ่ง หรือลูดก็ได้นะครับ ประมาณนี้ ลาว VIP นะครับลาว VIP เอาสีอะไรวันนี้ 4 กับ 3 เน้นที่ 4 นะครับ เน้นที่ 4 นะ 3 คือตัวรองนะครับ 5 ก็คือตัวรองนะ จะวิ่งจะลูดก็ได้นะครับ ประมาณนี้ครับ เอาทางไหนคราวนี้เอาทางกลางนะ ทางกลางนะ ทางกลางทางกลางนะครับ 4 7 4 8 4 9 4 0 5 3 7 3 9 3 8 3 9 3 0 นะครับ เอา ทางนี้คือตัวรองนะครับลองเอาสีนี้ที่ยังไม่เคยใช้สักทีเป็นยังไง ครับลาว VIP นะครับ ครับตามนี้เลยนะครับลาว VIP ออก สามทุ่มครึ่ง นะของทุกวันทุกวันนะครับ ครับ จดเลย ครับก็ขอขอบพระคุณมากๆอย่าลืมกดถูกใจนะกดถูกใจกดไลค์กดแชร์นะครับขอบพระคุณมากๆครับได้เห็นได้คิดกันนะครับเอาทุนคืนวันนี้ครับ รุ่นลมพวกเขาบันเทิงเท่านั้นนะครับสวัสดีครับ